เพราะมันมีของปีนี้ยังไม่ได้ลงเลยไง ปรับปรุงปีนี้อ่ะปีนี้ลงด้านอะไร
อืมเครดิตเครดิต
ปีนี้มันคือรายได้ เครดิตก็เครดิตรายได้ รายได้ปีนี้กี่เดือนเดือนหนึ่งเดือน 20,000 ใส่เลย 20,000 ส่วนด้านเดบิตเดาได้เลยมันก็คือ 20,000 เหมือนกันและใช้คำว่ารายได้ รับล่วงหน้าก็คือเป็นการล้างยอดมันนะความหมายอะ แต่ผมจะไม่ดึงดันตั้งแต่แรกล้างยอดปวดหัว ผมเลยมึงเคยลงปีหน้าผมปรับปรุงปีนี้ แล้วเคยลดได้ตัวเลขตัวนี้ตัวนี้ก็ต้องเท่ากันและก็ชื่อมันก็ตรงข้ามกันแค่นั้นเอง แค่นี้เองง่ายถ้าบอกอย่างนี้มานะเอาแค่นี้เดียวนะจบเลยมันเคยลงปีหน้าปรับปรุงปีนี้ปีนี้กี่เดือนกี่บาทใส่เท่านี้ จบเลยง่ายไม่
เอาวิธีที่สองอ่ะ ยากพี่เอานะยาก
เฮ้ยมันเหมือนกันเลยนะ วิธีสองเป็นไงอ่ะลองดูมันผมว่ามันไม่ยากเลย เมื่อคุณเข้าใจหลักการนี้วิธีสองเหมือนกันเช่น ตอนที่เคยบันทึกนะคุณรับเงินคุณบันทึกเป็นรายได้เฉยๆ100,000ถูกป่ะ ตอนนี้เป็นรายได้คำนวณนะอ่ะตามหลักของผมคุณจะทำไง ตามหลักของผมคุณจะทำไงไหนคุณบอกได้ปรับปรุงคุณจะปรับปรุงไง
ปรับปรุง
ปรับปรุงไงคุณจะปรับปรุงไง เอาตามหลักที่ผมเพิ่งพูดจบเลย
เครดิต
ไหนคุณจำหลักได้ไหมผมบอกว่าไง <laughs> คุณจำได้ไหมผมเพิ่งพูดจบมาว่าหลักของผมเป็นไง เวลาจะปรับปรุงทำไง
เดบิต เดบิตเดบิต
ดูดิก็บอกอยู่ว่ามันเคยลงไปรายได้
ก็สลับกันเป็นรายได้รับล่วงหน้า
ก็เป็นรายได้ล่วงหน้าไงรายได้ล่วงหน้าอยู่ในหมวดอะไร
เครดิต ไอ้หมวดหนี้สิน
หมวดหนี้สินลงด้านเครดิต
เครดิต
ผมก็เครดิตเลยรายได้ รับล่วงหน้า รายได้ล่วงหน้าหมายถึงปีหน้านะปีหน้ากี่เดือน4 เดือนเดือนละ 20,000 เป็น 80,000
อ๋อสลับกัน
แล้วตัวนี้ก็ต้อง 80,000 ด้วยแล้วเราก็เดาได้ว่ามันคือคำว่า
รายได้
รายได้ เนี่ยแค่นี้เอง
อืม
มันเคยลงมันบอกเคยลงปีหน้าเรามาลงปีนี้มันเคยบอกปีนี้เราก็ลงปีหน้า
อืม
สลับกัน เพราะจริงๆเงินก้อนหนึ่งมันเป็นสองของสองส่วนถูกป่ะเพราะมันเคยลงเป็นแบบปีหน้าเราก็ลงปีนี้มันเคยลงปีนี้ก็ลงปีหน้ามันต้องมีสองส่วนไง
อืม
แค่นั้นเองตั้งเห็นไหมคุณรู้วิธีแรกวิธีสองคุณก็รู้อยู่แล้ว
อืม
ไม่ยาก งั้นเดี๋ยวผมถามเลยนะแต่ว่าคุณเข้าใจ ถามเลย ผมจะเอาจากโจทย์ที่อาจารย์เขาบอกว่าเอาแค่วิธีนี้เลยนะ <laughs> เอา รายได้ล่วงหน้านะ ผมอย่างนี้ รับรายได้ ค่าโฆษณา 12,000 บาท สำหรับระยะเวลา 1 ปี คือจะให้บริการเขา1 ปีเลย วันที่อะไหรได้รับมาวันที่1 สิงหาคมปีเลข1ได้รับมา
ตังค์ไปแล้ว
ได้รับ 12,000
ต้นเดือนไม่ได้ สิงหาเดือน
เฮ้ยนับเดือนไม่ได้เหรอ
แปดครับใช่ปัญหามันยาก
โอ้ปัญหาอันนี้ปัญหาใหญ่
สิงหาเดือนแปด
ปัญหาของผมก็มีนะ ผมท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกไม่ได้
ผมก็เหมือนกัน
แต่ชีวิตจริงของผมผมก็ไม่เคยจำเป็นจะต้องไปท่องมัน
สี่
<laughs> แต่เดือนนี่ต้องได้นะ
หมื่น 9 10 11 12
40,000 มันวันที่หนึ่งก็ต้องเป็น5 เดือนป่ะครับวันที่หนึ่ง
เออนับเดือนไง มันมีหลักอยู่นะถ้าวันที่1เนี่ยแปลว่านับเดือนนี้ด้วย
นับเดือนนี้ด้วย 8 9 10 11
เออ
50,000
อ่ะเวลาจะเจออย่างนี้นะเราวิเคราะห์ก่อนปีนี้กี่เดือนปีหน้ากี่เดือนนะ ปีนี้ ก็นับตั้งแต่สิงหาถึงธันวา
เดือน
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา5 เดือน5 เดือน ดังนั้นรู้เลยปีหน้า
7 เดือน
ก็7 เดือน
50,000
เนี่ยเวลาเจอโจทย์เราวิเคราะห์แตกมาก่อนว่ามันระยะเวลาเท่าไหร่ ตกลงนี่มันเดือนละเท่าไหร่เนี่ยจากโจทย์เนี่ย
เดือนละหมื่นพัน
เดือนละพันนะ 12,000 มา12 เดือนก็คือเดือนละพัน อ่ะคราวนี้ ถ้าจากโจทย์ของอาจารย์เลยเขาบอกว่าไงตอนที่ได้รับมาบันทึกเป็นล่วงหน้าทั้งหมด
เป็นจำนวน เงินสด120,000
คุณเอาแบบว่าไม่ต้องเท้าความเลยว่าตอนนี้เขาลงกันยังไง คุณตอบผมเลยว่าคุณจะลงไง
เงินสด
ผมบอกคุณว่าเอ้ย
อืม
เขาไม่ได้คุณลงเงินสดนะเขาสมมุติว่ารายการณวันที่1 สิงหาคมเนี่ย เขาไม่สนใจมัน เขาให้คุณปรับปรุงเรื่องของการเรียนอ่ะคือคุณจะต้องปรับปรุง อันนี้ผมแค่เท้าความให้ฟังว่าตอนที่เขาลงกันอย่างไร
ปรับปรุงเลย
ปรับปรุงเลยตรงนี้ไม่เอาแล้วเพราะถือว่ารู้แล้วแล้วอาจารย์ก็บอกตายตัวเลยว่าไอ้ตรงนี้บันทึกเป็นรายได้รับล่วงหน้าทั้งหมด
อืม
อ่ะคุณทำไงคุณต้องปรับปรุง แปลว่าคุณมีการตายตัวเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว
รายได้รับล่วงหน้าเดบิต
ไหนคุณเอาตามที่ผมอธิบายดิคุณทำไง
มันต้องดูวันต้นก่อนนะว่าเราบันทึกเป็นยังไง
อ้าวก็อาจารย์คุณเขาบอกอยู่ว่าเงินตอนต้นเขาบันทึกเป็นรายได้รับล่วงหน้าทั้งหมดไงก็เขาบอกอยู่ว่ามีวิธีเดียวของเขาอะ
อ๋อ
คุณไม่ต้องมาถามผมเลยเพราะเขามีวิธีเดียวคุณไม่ต้องงงเลย
ก็เป็นรายได้เครดิตรายได้
เออใช่เครดิตรายได้เลย เพราะตรงนี้คุณรู้อยู่ว่าเขาบันทึกเป็นล่วงหน้า
อืม
เดบิตรายได้
ดังนั้นคุณก็ต้องเครดิตรายได้ให้มันเกิดขึ้นถูกป่ะ
ครับ
เท่าไหร่ ไหนตัวเลขนี้กี่เดือน
ห้า ห้า
5 เดือนก็คุณคำนวณแล้วปีนี้5 เดือนเดือนละพันก็คือ 5,000 ใช้ป่ะละ5 เดือนเดือนละ1,000ไอ้ตัวนี้ก็ 5,000 ด้วย แล้วเราเรียกว่า
รายได้รับล่วงหน้า
รายได้ รับล่วงหน้า แค่นี้เอง ก็เขาบอกตายตัวขนาดนี้แล้วอะสรุปแล้วเวลาคุณมาคุณท่องหน้านี้เลยยังได้เลย เป็นอย่างนี้ตายตัวเลย ก็เขาบอกอย่างนี้นะก็แต่อย่างนี้ตายตัวเลยไม่มีเพี้ยนเลยแล้วคุณก็ไปเอาตัวเลขของปีนี้มาเท่านั้น
แต่ถ้าทำอันนี้ด้วยก็เป็น เครดิตรายได้รับล่วงหน้า
ทำอันนี้ด้วยคืออะไรผมเข้าใจ
ทำหนึ่งสคครับถ้าบันทึกอันนี้ด้วยครับ
บันทึก ก็จะกลายเป็นเงินสด
มีอันนี้ด้วยเหรอ
ครับสมมุติว่าถ้าบันทึกอันนี้ด้วยก็เป็น
เงินสดกับรายได้รับ
ได้รับเงินสด
อ๋อ อ๋อโอเคแต่เขาไม่ให้คุณลงนะรายการเนี้ย
เด เดบิต
มันไม่เกี่ยวคือเราเรียนเรื่องปรับปรุงคือลงตัวนี้
ครับ
แต่แค่เท้าความว่าก่อนหน้านี้มันลงผิดมันลงยังไงแล้วเขาก็บอกด้วยว่าเขาลงผิดเขาลงเป็นของล่วงหน้าทั้งหมด
อืม
แล้วถ้าคุณอยากจะลงก็เดบิตเงินสดเครดิตรายได้รับล่วงหน้า 12,000
คือแสดงเขาให้ทำ ดันปิดงบเลยอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะต้องลง
ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่อะไรกับนั่นงบ
ทำตั้งแต่
ไม่มีอ่ะอันนี้ไม่มี
ลงสมุดรายวันยันปิดงบเลยครับ เลยต้องมีโจทย์ที่ว่าต้องบันทึกเงินส่วนหาด้วย
ถ้ารายวันยันปิดงบเหรอ
อาจจะต้องบันทึกเงินส่วนหา
ก็เป็นไปได้ว่าเขาจะให้ลง
บันทึกเงินส่วนหา
แปลว่าเขาก็จะระบุเลยว่าตอนที่ลงก็เดบิตเงินสดเครดิตรายได้รับล่วงหน้าทั้งหมด
แต่ว่า อาจารย์เขาบอกว่าจะมีข้อใหญ่ก็คือตั้งแต่เป็นอย่างยันจบเลยเนี่ยข้อหนึ่งข้อใหญ่ข้อหนึ่งที่เป็นแบบนี้
ถ้าเกิดคุณอยากลงก็ได้ก็อย่างนี้ตายตัว ก็ได้รับเงินแล้วเขาก็บอกเลยว่าเงินสดที่ได้รับนั้นให้บันทึกเป็นรายได้
ครับ
รับล่วงหน้าทั้งจำนวน 12,000 ก็ลง 12,000 เคยลงปีหน้าก็ปรับปรุงปีนี้ เป็นอย่างนี้ หัวข้อที่2ง่าย คือมันดูเหมือนจะยากแต่มันก็ง่ายแล้วแค่นี้ คุณรู้หลักการนะพอคุณรู้หลักการนี้นะหัวข้อที่4ที่ผมว่ายากมันหลักการเหมือนกันเลย เอาจะได้ให้มันจบดีกว่า ต่อไปหัวข้อที่3ก่อน ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายเป็นหนี้สินเวลาลงบัญชีลงด้านเครดิตเลย คือเงินที่เรายังไม่ได้จ่ายค้างจ่ายไว้ เช่นค่าน้ำค่าไฟยังไม่จ่ายก่อนสิ้นเดือน เงินเดือนพนักงานยังไม่จ่ายให้กับพนักงาน ค่าเช่าที่เรายังไม่จ่ายเราค้างจ่ายหรือเราไปกู้เงินธนาคารมาแล้วเรารอจ่ายใน กลางเดือนปีหน้า กลางปีหน้า มันก็ต้องเป็นดอกเบี้ยค้างจ่ายใช่ไหม ยกตัวอย่างเช่น ผมเนี่ยไปกู้เงินธนาคารมา กู้เงินธนาคาร 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 2% ต่อปีไปกู้มาในวันที่1พฤศจิกายนปี X1 นะ ปกติแล้วไปกู้วันนี้มันก็ต้องมีการผมก็ต้องไปจ่ายดอกเบี้ยอีกทีนึงก็คือ1พฤศจิกายน ปี X2 ใช่ป่ะ
ครับ
แล้วผมต้องจ่ายเท่าไหร่เนี่ย
การเงิน
เดือน11
เดือน
ผมต้องจ่ายดอกเบี้ยอะไร
ไม่ขำแน่แหมมันต้องมี เป็น
เอ้ยผมต้องจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่
ว่า อ่า
ถ้าเกิดรอบหนึ่งเลยต้องจ่ายดอกเบี้ยกี่บาท
2,000
มัน 2,000 ยังไงวะเนี่ย
2% 10 2 50 1,000
1,000
2 เดือน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันนี่ผมถามว่ารอบเต็มของมันก็คือ12 เดือนถูกไหม
อ๋อ
รอบดอกเบี้ยเนี่ยถ้ามันจะผมจะไปจ่ายเขาจริงๆเลยเต็มงวดเนี่ยมันคือ 1,000 ฮะ
1,000
คือ 1,000 คือ 1,000ผมจะต้องรอจ่ายเขา 1,000 ใช่ไหม
เอง
นะผมต้องไปจ่ายวันนั้น 1,000 ไปกู้เข้ามา เขาบอกว่า 2% ต่อปีไงก็คอร้อยครบปีก่อนแล้วค่อยไปจ่าย 1,000 แต่ทางบัญชีบอกว่าไงฮะ คุณจะต้องมีการตัดยอดณวันที่31ธันวาคมของปี X1 ก่อนว่าช่วงนี้คุณมีภาระค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อืม
ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไปรอจ่ายแล้วค่อยบันทึกค่าใช้จ่ายตามเกมค้างไง
ใช่
งั้นช่วงนี้คุณจะต้องบันทึกค่าใช้จ่ายนะ
อืม
บันทึกค่าใช้จ่ายลงบัญชีไงหัวข้อนี้เลยค่าใช้จ่ายค้างจ่าย
ค่าใช้จ่ายครับค่าใช้จ่ายค้างจ่าย
ก็ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายลงด้านเครดิตใช่ไหมผมว่าเครดิตเลย ดอกเบี้ย ค้างจ่าย
ในบิลดอกเบี้ยจ่าย
แล้วก็บันทึกให้มันมีค่าใช้จ่ายขึ้นก็คือเดบิตดอกเบี้ย จ่าย ส่วนตัวเลขเท่าไหร่ก็คำนวณเลยฮะ2 เดือน วิธีการก็คือการนำ 50,000 คูณ 2% คูณ 2 เดือนจากทั้งหมด 12 เดือนเพราะดอกเบี้ยมันต่อปีก็คือ 12 เดือน หรือคุณอาจจะบอกว่าก็รู้แล้วว่า 1,000 มันคือ 12 เดือน อยากจะรู้แค่เพียง 2 เดือนก็หาร 12
หารหก
ทำไมหาร 6
ตัด12เป็น1.6
อ๋อโอเค อ๋อตัดไปเลยฮะหาร 6ได้เท่าไหร่
166.6666666
166.67นะตัดตัวที่3ไปเป็นนี้จากนั้นก็ลงเลย 1666.67 แค่นี้ คือเราไอ้พวกรายได้ค้างรับกับค่าใช้จ่ายค้างจ่ายเนี่ยเราต้องตัดยอดภายใน31ธันวา แล้วก็ลงมัน รายได้ก็ลงรายได้ คู่กับรายได้ค้างรับเป็นสินทรัพย์ ค่าใช้จ่ายก็ลงคู่กับค่าใช้จ่ายค้างจ่ายเป็นหนี้สินอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย แล้วคุณเข้าใจ สุดท้ายแล้วค่าใช้จ่ายล่วงหน้าเนี่ยกลับมาที่ไอ้ปัญหาเนี่ย
รายจ่ายจ่ายล่วงหน้า
เป็นยังไงพอ get idea ป่ะพอคิดออกป่ะว่ามันจะหลักการก็จะเหมือนรายได้รับล่วงหน้า
เดบิตค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าเดบิต เงินสด
อาจารย์เขาบอกอยู่ใช่ไหมว่าตอนที่เขาจ่ายเงินเนี่ย